โอเคนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Grow a Garden นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับผมทาง map Grow a Garden ก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ 6 ชั่วโมงนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ตัวใหม่นั่นเองนะครับที่สามารถเสกอีเวนต์ใหม่ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับจะเป็นทุกอีเวนต์เลยนะไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ตรงกลางนะครับแล้วก็อีเวนต์ใหม่ที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนก่อนแรกนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมสคริปต์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็นำมาวางได้เลยนะครับเมื่อท่านผู้ชมรันสคริปต์ใหม่แล้วเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะค้างนะครับประมาณ 20-30 วินั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันค้างเพราะอะไรนั่นเองนะครับโอเคนะครับในตอนนี้นะครับผมในส่วนของหน้าต่างซิปก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสคริปต์ตัวนี้ก็มีชื่อว่า Back Hub นั่นเองนะครับทุกคนก็ในส่วนของสาเหตุที่มันทำให้ lag เนี่ยนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับเพิ่มในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะครับผม Pet Mutation นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้าไข่ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับผมก็ได้เพิ่มในส่วนของไดโนเสาร์ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับจะเป็นทางด้านของอีเวนต์ใหม่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือนำในส่วนของผลไม้นะครับที่มันเป็น prehistoric นะครับผมมาให้กับไดโนเสาร์ตัวนี้นั่นเองนะเพื่ออัปเกรดขั้นนั่นเองนะครับอัปเกรดขั้นที่1นะครับผมก็คือการล็อก machine DNA นั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถได้ไข่ใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ unlock ที่2นะครับผมทำให้เวลาการ craft ไข่เนี่ยนะครับผมมันลดลงนั่นเองนะครับ unlock ที่3นะครับผมทำให้เราได้ไข่มากขึ้นนั่นเองนะครับ unlock ที่4นะครับผม craftable egg นั่นเองนะครับอันนี้น่าจะเป็นการ craft ไข่ใหม่หรือเปล่านะครับทุกคนแล้วก็ unlock ข้อที่5นะครับผมลดเวลาของเครื่อง DNA อย่างมากนะครับผมก็คือลดเวลาแบบเยอะมากๆนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ก็เครื่อง DNA ก็คือเครื่องตัวนี้นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยนะครับลดเวลาของเครื่องตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผมนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยนะครับจะสามารถ craft ไข่ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับผมมาดูในส่วนของ Pet Mutation กันบ้างนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะเขียนไว้เลยนะว่าต้องการใช้สัตว์นะครับผมที่เลเวล50บวกขึ้นไปนะครับเหมือนต้องเอาสัตว์นะครับผมที่เลเวล50 ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมมาใส่ในเครื่องตัวนี้ถือสัตว์แล้วก็กด submit pet ได้เลยนั่นเองนะมันก็จะเอาเข้าไปใส่เครื่องนั่นเองนะครับแล้วก็น่าจะได้เป็นแบบสัตว์ mutation นะครับผมหรือสัตว์การกลายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะผมมาดูที่ร้านค้าไข่กันบ้างนะครับร้านค้าไข่ได้เปลี่ยนใหม่แล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นการซื้อไข่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมจะมีหน้าต่างของไข่ขึ้นมาให้เราเลือกซื้อนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็อย่ามาดูในส่วนของเมนูสคริปต์ตัวนี้กันบ้างละกันนะครับว่ามีเมนูอะไรนะครับเมนูแรกนะครับผมก็จะเป็นการวางพืชอัตโนมัตินะครับผม planting นะครับ harvesting ก็คือการเก็บพืชนั่นเองนะครับเราสามารถเลือก mutation ที่จะเก็บได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกในส่วนของพืชผักที่เราต้องการจะเก็บได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับต่อมานะผม selling mode นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการขายของในกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับต่อมานะครับผม favoriting นะครับผมก็คือการใช้เครื่องมือ favorite นะครับผมหรือการล็อกผลไม้นั่นเองนะครับตรงเมนู mix ตรงนี้นะครับผมก็คือการลดต้นไม้นะครับผมนี่ destroy plant แล้วก็ move plant ก็คือการย้ายต้นไม้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงเมนู mix นะครับผมตัวนี้ก็จะมีการทำไดโนด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเมนูด้านบนตรงนี้นะครับเขาน่าจะเพิ่มขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับทุกคนนี้เลยนะครับก็จะเป็น pet to mutate นั่นเองนะครับก็จะเป็นการนำสัตว์เลี้ยงนะครับผมมาเข้าเครื่องตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้เขาน่าจะเพิ่มมาล่วงหน้าเฉยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผม pet to trade นะครับอันนี้ก็น่าจะเอา สัตว์เลี้ยงนะครับผมมาใส่ในเครื่องตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะใช้ให้ดูแล้วกันนะครับก่อนแรกนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเลือกสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับเมื่อท่านผู้ชมเลือกสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็กดไปที่ Auto Dino DNA ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะเอาสัตว์เนี่ยนะครับผมมาใส่ในเครื่องตรงนี้ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อมัน craft ไข่เสร็จนะครับมันก็จะรับให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผม Dino Craft นะครับก็จะเป็นการ craft ของอัตโนมัตินะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก่อนแรกเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมมาเลือกของที่ท่านผู้ชมต้องการจะ craft ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนเลือกไปนะครับผมแล้วก็กดไปที่ Auto Craft Dino ได้เลยนะครับมันก็จะเอาของใส่ให้อัตโนมัตินะผมแล้วก็ทำการ craft ให้นั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะครับต่อมานะครับผม Travel Merchant นะครับก็จะเป็นร้านค้าลับนั่นเองนะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้นะว่าเราอยากจะให้มันซื้ออะไรในร้านค้าลับนั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับหลังจากที่เลือกเสร็จแล้วก็กดไปที่ Auto Buy ได้เลยนะครับเมื่อมีร้านค้าลับมานะครับผมแล้วก็มีของในสต็อกนะครับมันก็จะซื้อให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับตรงเมนู Crafting นะครับผมก็จะเป็นการ craft ของนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการ craft ของตรงนี้เลยนะครับเลือกได้เลยนะครับก็จะมีการ craft gear นะครับผมแล้วก็การ craft seed นั่นเองนะครับอยากจะให้มัน craft อะไรก็สามารถ craft ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมตรงเมนู egg นะครับผมจะเป็นการซื้อไข่อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะมีไข่ต่างๆนั่นเองนะครับอยากจะให้มันซื้อไข่อะไรนะครับผมเราก็สามารถเลือกไปได้เลยนะครับหลังจากที่เลือกไข่เสร็จแล้วนะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับกดไปที่ Auto Buy Egg นั่นเองนะครับผมมันก็จะซื้อไข่นะเมื่อมีไข่อยู่ในสต็อกนั่นเองนะครับและเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอร้านค้าเกียร์ร้านค้า seed นั่นเองนะครับหลักการทำงานก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมเลือกของที่เราต้องการจะซื้อนั่นเองนะครับทุกคนแบบนี้หลังจากที่เลือกของเสร็จแล้วนะครับเราก็กดไปที่ Auto Buy Gear นะครับผมตรงร้านค้า seed ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเลือกผักที่เราต้องการจะซื้อนะครับผมหลังจากนั้นก็กดไปที่ Auto Buy Seed ได้เลยนั่นเองนะครับหรือจะซื้อเป็น Auto Buy All Seed ก็ได้นั่นเองนะครับก็คือมันจะซื้อทั้งหมดในร้านค้าเลยนั่นเองนะครับทุกคนและเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับจะเป็นในส่วนของเมนู Extra นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ก็เพิ่มในส่วนของเมนูใหม่เข้ามาด้วยนะจะเป็น Trade All Prehistoric Plant นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการทำงานกับเครื่องตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะในตอนนี้เราไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะทุกคนก็คือเราต้องรออีเวนต์มาก่อนนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็นี่เลยนะครับผม Shovel All Sprinkler นะครับก็จะเป็นการทำสปริงเกอร์ไม่จำกัดนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาใช้งานให้ดูนะครับก่อนแรกก็ให้ท่านผู้ชมเลือกสปริงเกอร์ก่อนนะว่าท่านผู้ชมอยากจะวางอะไรนั่นเองนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเลือกสปริงเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็นำสปริงเกอร์ไปวางทั้งหมดได้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับหลังจากที่ใส่สปริงเกอร์เสร็จแล้วนะครับผมก็อย่าลืมวางในส่วนของ Honey Sprinkler นะครับหรือจะเป็น Chocolate Sprinkler ก็ได้นะครับผมวางเข้าไปนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมวางสปริงเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็กดไปที่เมนู Shovel All Sprinkler ได้เลยนะครับผมกดไปปุ๊บนะครับสปริงเกอร์ของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็จะหายไปแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับผมเราก็สามารถลบพืชได้เลยนะครับแล้วก็รอพืชที่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับผมเราก็รอดูนะครับว่ามันจะติดสปริงเกอร์ honey หรือเปล่านั่นเองนะครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมพืชที่ผมทำสปริงเกอร์แบบไม่จำกัดไปเลยนะครับผมก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะสังเกตได้ว่านี่นะครับผมมันติดในส่วนของนี่เลยนะครับ honey grass นะครับผมก็คือเป็นความสามารถของสปริงเกอร์ honey นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็พืชเราก็จะใหญ่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็นั้นหมายความว่าเราเนี่ยนะครับสามารถทำงานได้จริงนะครับในส่วนของการใช้สปริงเกอร์ไม่จำกัดนั่นเองนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมไปรีบลองทำกันได้เลยนะครับผมก่อนที่มันจะโดนแก้นั่นเองนะครับทุกคนตรงเมนู pet นะครับผมจะเป็นเมนูเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมก็จะมีการดูชื่อสัตว์ในไข่ นะครับผมการขายสัตว์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ Pet Hatching นะครับผมก็จะเป็นการฟักไข่อัตโนมัตินะครับก่อนแรกก็ให้ท่านผู้ชมมาเลือกไข่ที่ท่านผู้ชมต้องการจะฟักนั่นเองนะครับสมมติผมเลือกเป็น Dino Egg นะครับผมก็เลือกเป็น Dino Egg แล้วก็กดไปที่ Auto Hatch ได้เลยนั่นเองนะครับมันก็จะทำการฟักไข่ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของเมนูคร่าวๆของสคริปต์ Black Hub นั่นเองนะครับทุกคนก็มีเมนูเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็การใช้งานเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างลื่นนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากทุกชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ